สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่อยู่บ้านเนาะเห็นตาอ่อน ฉาบ ผาหนังนะอยู่ในบ้านนะคะเราจะไปดูนะตาอ่อนฝีมือจะขนาดไหนนะคะสิ ให้ดูเลย นี่นะคะก็ฉาบได้หนึ่งแผงแล้ว มืดตึ๊บ ปั่น อ้าวทำไมแห้งไวจังอะฉาบเมื่อเช้าเองใช่เหรอ ฮะ
อืม
แล้วไม่แห้งไวจังฉาบเมื่อเช้าเอง
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยนะ
ฮะ
เหนื่อยมันแห้งไวไง อิฐเนี่ย
ปูนอะไร
อิฐนะ
ปูนอะไรที่แห้งไว
มันเป็นอิฐมันเบามันแห้งเร็ว
อ๋อ
หยุดพักไม่ได้เลยเล่นตัวเองเหนื่อย แอก
ห้องแค่นี้ทำมากี่วันแล้วเนี่ย
ไม่มีเวลาทำ
ฮะ
ไม่มีเวลาทำ
มีเวลาทำความจริงนะถ้าวันนี้ทำไม่เสร็จก็ดีเนี่ย วันหลังก็ได้สบายไม่ต้อง
ไม่ร้อนเหนื่อย
มาทำ ฉาบเสร็จก็ปั่นเลยเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้เสร็จไหมฝั่งนี้
แห้งเลยมันไม่อยู่
อิฐ
ถ้าเป็นอิฐบล็อกก็ ไม่ค่อย
แล้วว่าจะทาสีวันนี้เลยเหรอ
ฮะ
ได้ข่าวว่าจะทาสีวันนี้เลยเหรอ
ไม่ทาปูนเปียกจะทาได้ไง
ที่เห็นว่าจะทา มีสีอะไรทาสีอะไรอ่ะ ก่อเองฉาบเองคนเดียวหมดเลยเหรอ
ฮะ
ก่อเองฉาบ เองคนเดียวเลย
ใครช่วย
แล้วบนหลังคาใครช่วยทำ
คนเดียว
คนเดียวอีกแล้วใครช่วยส่ง
บอมส่งให้พี่เสือบอก
ไม่รู้ว่าทำคนเดียวได้ไง
ช่วยส่งมันก็ไปไหนขนาดก็ ส่งคาขึ้นไปไว้ข้างบนมันก็หลุด ทำคนเดียวมันเดียว
ยิงเยิงอะไรคนเดียวหมดเลย
อืม ทำคนเดียวเลย มีคนช่วยได้
ไม่ธรรมดานี่ทำคนเดียวได้ วันนี้ก็ฉาบได้แค่นี้ เม็ดหนึ่งได้ไหมเนี่ย เม็ดหนึ่งได้ไหม มี FC ถามว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยกว้างกี่ตาราง ไม่เกี่ยวที่เราต่อเนี่ย ในตัวบ้านอะ
48
ฮะ
ทั้งหมด48ตารางวา
48 ตารางวา
ตารางเมตร
48 ตารางเมตร ทำไมต้องปั่นแล้วไม่ปั่นไม่ได้เหรอ นะดอน ฮะ
ไม่ได้
เนี่ยอย่างนี้มันก็ดีแล้วไม่ต้องปั่นก็ได้นะ
มันก็ไม่เรียบเลย
อ๋อ
นะถึงยาก
เรา ข้ามขั้นตอนได้ไหมถ้าไม่ปั่น เนี่ยมาดูอะทำไว้ครึ่งนึงหรือยังได้ทำหมดเลยตรงนี้ทำตั้งแต่เช้าอ่ะ เห็นไหมถ้าตั้งใจทำมันก็ไม่ช้าหรอกแป๊บเดียวมันก็เสร็จ แล้วก่อกี่วันเสร็จเนี่ยห้องเนี้ย วันเดียว ฮะ
2 วันในทางร้านเห็นมันทำยากนะ ใช้บันไดเอา
ใช้บันไดก่อน
เออ ขึ้นทีละก้อนทีละก้อน สบายไปอ่ะไม่มีทางร้านนะ
ถ้ามีนั่งร้านก็จะเสร็จเลย
ใช่ ตื่นมาสุด แห้งเลย
ความจริงอิฐมอญเบาอะเราก่อดีๆเราไม่ต้องฉาบไม่ได้เหรอ ก่อไม่ให้มันมีปูนออกมาอะไรเงี้ย ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นลายอะทำไม่ได้นะไม่ต้องฉาบ เดี๋ยวนี้เขาทำกันเขาไม่ต้องฉาบนะก่อน นี่นะคะตีทำคนเดียวทำมีเวลาว่างก็ทำแต่ไม่ค่อยทำมีเวลาว่างค่อยจะไปกิน ก็ต้องใช้ฟองน้ำเหรอหรือใช้ทีหลัง ฮะ
ใช่ น้ำใหม่แม่งมีเรื่อง
ฮะ
น้ำไม่ดี มีเรื่อง
พูดให้มันดังๆนี่ผมจะได้ยิน
ของน้ำมันไม่ดี
ไม่ให้ลูกซื้อมา
มันเหี่ยวแล้ว
แล้วฟองน้ำซื้อมากี่อันนะ
ต้องซื้ออย่าง
แล้วทำไมไม่ออกไปซื้อเอง
เก็บมอมไง
แต่ทำไมตัวอ่อนรู้จะทำทำไมไม่ซื้อเข้ามาเมื่อเช้า
ลืม ซื้ออย่างอื่นมาแต่ฟองน้ำเกือบลืม
เป็นช่างแค่ลืมฟองน้ำ หลังคาทำแค่นี้เหรอไม่เอาฝ้าเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
แค่นี้มันก็กันความร้อนได้แล้ว นี่นะคะสิ พรุ่งนี้ฉาบฝั่งนู้นก็เสร็จ เหลือแต่พื้น ไอ้นี่ปั่นแล้วไอ้นี่ยังไม่ปั่นเลย
นะ
มองมันก็เหมือนกันหมดเลยนะปั่นแล้วไม่ปั่น
แห้งเร็วอะไร
เออ
ไม่ยากแห้งเร็ว
นี่นะคะสิ ก็ ทำขยายกว้างออกมากี่เมตรเนี่ยต่อ ฮะขยายกว้างออกมากี่เมตร
3 เมตร
3 เมตร3 เมตรก็พอแล้วเนาะของ นี่นะคะซีคลิปนี้ก็
3 เมตรยาว 7
ประมาณนี้นะคะ3 เมตรยาว7ก็กว้างนะแต่พอเก็บของเนาะ เพราะว่าของในบ้านมันรกมากเลยนะคะทีก็เลย เนาะก็รู้แล้วในบ้านของมันเลอะมากในบ้านบ้านแต่บ้านก็ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ